ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี่ก็เป็นมาค่ำๆด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงแรงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาตามแนวทางของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินเนาะค่ะได้ยินว่าฝันดีเนาะค่ะพี่น้องคืนวันพระใหญ่เนาะค่ะพี่น้องแอดกันเลยได้มาติดตาม แนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะว่า พระอาจารย์จะฝันแบบไหนเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
นมัสการครับพระอาจารย์
นมัสการค่ะพระอาจารย์
สาธุสาธุ
6 โมง
6 โมง
กว่าแล้ว
มื้อนี้มาค่ำเนาะโอ้ยูทูบเขามาค่ำแอดมินเขามาค่ำมื้อนี้
ครับผม มื้อเช้าข้าตาไป ให้ไปหน้าอยู่
<laughs> มื้อเช้าข้าได้ไปให้ไปหน้าอยู่ติ
ครับ คิดได้คิดดีเอ้าเมื่อคืนนี่คืนวันพระบ้าสันดอก อาจารย์ตรงนั้นเพื่อนตะเกาเล่าฝันดีนะคืนวันพระเอิ้น โอ้คิดได้บางแรงนี่เด้
ก็ว่า แม่นก็รอก็ว่ารอคืนวันพระหั่นล่ะ
ครับ
บอกก็ว่ารอคืนวันพระก่อนเด้อได้จังหน่อยกันได้ฝันแนวซั่นดอกมันสู่คืนมันร้อนมันเอาเนาะ
ครับ ครับ
นอนหน่อยฝันหน่อยคือว่าหั่นน่ะ
ก็จะว่าคิดได้ผมก็ฟ้าวโทรหาเลย
ก็ขอบบุญขอบคุณเจ๊แต๋วเด้อไฟพลังแสงอาทิตย์มัน
บ่
บักใหญ่สองอัน
นั่นบ่ครับติด อยู่ทางหน้านั่นบ่ครับ
มันซื้อส่งมาทีหลังสองอันแต่ว่าก็อยากได้อีกอยู่ไปใส่ทั้งศาลาใหญ่
ครับ อืม
อยากได้หลายๆวัดใส่ทั้งศาลาใหญ่พุ่น
ครับ
อันนี้แกเจ๊แต๋ววงเวียนใหญ่
ครับ
เพิ่น ซื้อส่งขึ้นมาให้กองมันก็อยู่หั่นล่ะ
โอ้นี่บ่ของใหญ่ๆ
<laughs> นี่ก็เลยติดให้ไม่ออกเลาะขั้วมันแจ้ง
ครับ เอาแล้วไฟฟ้าเป็นบ่เป็นตาเข้ามาง่ายบ่ครับอาจารย์
มันก็เป็นเงียบๆอยู่ไฟฟ้าก็ได้
บ่ เอาเพิ่นก็ขอไปแล้วแม่นบ่ครับก็ทางบ่
ขอสี่เที่ยห้าเที่ยแล้วก็บ่เป็นหยัง
บ่
อยู่ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ก็ ผมว่าดีแล้วเหรอครับอาจารย์
แม่นอยู่
อยู่มืดๆแล้วดีแล้ว
โอ้มันร้อนอีหลีนี่
<laughs>
โอ้ย
เอาอันเป็นจังไดอัน บาดนี้อันว่าฝันดีไหม
ฝันว่ามีแต่ว่าเขาเจ้าก็เห็นผู้เฒ่าย่างดูอยู่นี่ล่ะเนาะอยู่วัดเฮาเนาะ
ครับแม่น
เห็นอันซุ่มมาจำศีลคากรเขาเจ้าเห็นกับตาก็มี
อื
ว่ามีผู้เฒ่ามาย่างหลายอยู่นำวัดนำบ้านนี่มันก็สิคือว่าล่ะว่าวัดเก่าเนาะ
ม
ผู้เขาเจ้า
ฝัน เพิ่นเขาเจ้าฝัน
บ่เห็นย่างอีหลี
โอ
อยู่
้
นำเทิงกุฏอยู่นำใต้กุฏนี่ พ่อใหญ่เพิ่นมาจากบ้านหมอคือบ้านเฒ่าไหเพิ่นว่าจะมาจำศีลนำแล้วเห็นว่าซั่น
ครับ บ่ อยู่ทางมืดๆทางพุ่นบ่
ลุกขึ้นนั่งเบิ่งคักๆก็ละย่างอยู่เทิงกุฏใหญ่นั่นเขาว่า
บ่แม่นผู้อัน มาจำศีลนำกันเขาเจ้าย่างไปเหี่ยวบ่ครับ
บ่ดีย่างไปเหี่ยวเพิ่นสิย่างไปพุ่นนี่เทิงกุฏใหญ่นี่
บ่
ก็เลยเกิดความย้านแหน่ไม่ออกก็ได้ก็เลยข้อ
โอ
ไม่ออกก็เลยย้านบ่อยากมาจำศีลแต่ว่าเมื่อคืนไม่ออกมาจำศีลหลายอยู่ดิ
มาจำอยู่เนี่ย
มาบำเพ็ญศีลมาเพียรภาวนา
อ๋อ
ครับโอ้ยสาธุสาธุ
หลายอยู่ ก็เลยพยายามนี่ล่ะผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาเนาะ
ครับ
ค่ะ
อยากซื้อหลอดไฟพลังแสงอาทิตย์เพิ่มเข้ามาแต่ว่าเอาหลายๆวัดเนี่ยมาส่องมันหุงวัดมันก็เป็นตาย้านคือเขาเจ้าว่าน่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็ไปอ้อยกันมามี <laughs>
<laughs> รถยังอีกเนาะบัดนี้เด้อ มันก็ดีนี่แหละครับอาจารย์เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้ไฟให้แสงวัดนี่
แม่น
ครับเพิ่นว่าให้ความหุ่งความสว่างความแจ้งนี่
แม่น
ก็สิหุ่งเฮืองไปหน้าเด้
แม่นถึงน้ำกินว่าละ
ครับ
ก็ได้แน่แล้วล่ะแต่ว่าก็อยากได้เพิ่มไปเรื่อยๆ มันไกลบ้าน
ครับ
มีผู้อยากมาส่งน้ำกินก็ได้ แต่ว่าก็ความฝันเมื่อคืน
ครับผม
ฝันว่ามีบ่มัน บ่แม่นบ่ได้ใส่สูทใส่หยังคือเก่าเด้อบาด
อื
พากันย่างมา
ม เป็นชุดชาวบ้านธรรมดาล่ะนี่
ผู้ชาย6คน ผู้ชายนี่7ผู้หญิง6แม่มา ย่างนำก้นกันมา มาเขาเจ้าก็เลยมาก็นั่งเล่นอยู่นี่ละ
ครับ
ความฝันเนาะฝันก็คือฝันเด้อ
ครับ
เปรียบเทียบเบิ่งเอา ก็เลยก่อนสินอนก็เลยไหว้พระไหว้หยังก็จมปากจมคอโอ้ยคัน สิเป็นจังบุญได้นั่นอันนี้แนวนั้นแนวนี้เขาวัดอีกให้ฝัน เห็นนั่นเห็นนี่ให้ฝันมีแนวเห็นได้เด้อว่าซั่นดอกมื้อคืนนี่
ครับผม
ก็เลยนอนไปก็เลยฝันว่ามีผู้เฒ่าย่างต่อกันมาเล่นย่างมาอันซุ่มแม่จะออกมาจำศีลก็มีดปานบ่มานอนวัดนี่
เอาเพิ่นมานอนเนาะเพิ่นมาครับมาฮอดเพิ่นก็นอนโลดนั่นตัว
มานอนวะ โอ้ยกระโจนพระว่านอนจังได๋
<laughs>
อัน อาจารย์อย่าปิดประตูเด้อเปิดประตูไว้ประทานเมียได้ข่อยได้ห้องว่าซั่น <laughs> ไม่ออกมิดก็พระบาดนี่โอ
รับ้ดีเต้
ยมิดจีดีรับคักรับแน่ไม่ออกก็ได้
เออ ครับ
เลยฝันว่าเขาเจ้าย่างมาทางพุ่นล่ะกุกไม่ไงกุกกระเทือนทางพุ่นล่ะ
ครับผม
มาผู้หญิงนั่น ผู้หญิง6ผู้ชาย7มานำกันนะ
ครับ
โอ้ยไปมนต์อาจารย์ไปเบิ่งเถาะเฮาว่าซั่น เอามาหยังล่ะโยมพ่อโยมแม่แล้วก็เจ้าก็ได้กราบบับลง มามนต์พระอาจารย์ไปเบิ่ง อัน ไปเบิ่งเงินอันเป็นเงินเป็นทองสมัยเก่าว่าซั่น
ครับผม
บาดนี้มามนต์ไปเบิ่ง มาโอ้พวกเจ้า คือสิอัน เฝ้าไว้หลายภพหลายชาติแล้วเนาะโยมพ่อโยมแม่ท่านโอ้เฝ้าไว้โดนแล้วท่าน ตอนมาม่วนไปเบิ่งก็เลย ไปก็ไปตัวว่าท่าน
ครับ
มีผู้เฝ้าไปให้แล้วบ่ล่ะบ่แม่นลังนี้อีกแล้วบ่ผมว่า
ครับ
บัดนี้ ก็เลยไปนำพระเจ้ากองทางซ้ายนี่ กองทางซ้ายนี่เป็นกองเงินกองทางขวาเป็นกองทอง
อื
เป็นตั้งเป็นตั้งกันขึ้นไว้เหลื่อมยุ่มยับยุ่มยับอยู่แต่ว่าขอว่าให้ได้เพิ่นบ่ให้ฟังเอาเด้อขอว่าให้ได้เพิ่นบ่ให้
ม เพิ่นมีสองกอง
มีสองกล่อง
กองเงินกองหนึ่ง
แม่น
กองทองกองหนึ่ง
แม่น
เหลี่ยมยุบยับยุบยับอยู่
เออ
โอ
แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดเวลาว่าซั่นเพิ่นว่าว้ายเสียให้น้ำได้ก็อยากไปเฮ็ดไปสร้างตัวมาอยู่นี่คันตายไปบ่ได้เฮ็ดได้สร้างเด้พ่อว่าซั่น
้ อ๋อ
อีกบ่โดนดอกเพิ่นว่าจังซี่แหม
โอ้ยก็บ่โดนแล้วเนาะอีก3-4มื้อของมื้อนี้ก็วันที่29แล้ว
<laughs> เออ
มันก็บ่ทันได้ฮอดวันที่1เนาะเพิ่นก็บ่ทันได้ให้ตัว
อัน ฝันว่าเขาเจ้าซื้อให้อยู่กรุงเทพมันใส่ได้ยะใส่ยามมาขุดอยู่เนาะ
ครับผม
ก็เป็นปริศนาอยู่ แต่ว่าฝันไปอุ้มพระพุทธรูปใหญ่สององค์ก็ได้อุ้มมาขุดอยู่เนาะ
ครับแม่นๆ
แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ให้ว่าเพิ่นว่า
อืม
ให้มาเบิ่งไว้ว่าซั่น
ครับ อยู่วางใดล่ะบัดนี้พระอาจารย์
ให้มาเบิ่งไว้ อยู่กกไม้ใหญ่
กกไม้ใหญ่กกกระเขียดใหญ่นั่นน่ะกก
อยู่กกกระเทียนใหญ่หม้องเขาเจ้าเอาดีๆนะ
เอา หม้องเขาเจ้าไปทาแป้งไว้หั่นบ่
แม่น
โบ้ย
งูบักอ่างนอนเฝ้าอยู่หั่น
บ่
งูบักอ่างใหญ่ที่เพิ่นมาลงว่ามีงูบักอ่างบักอ่างใหญ่
ครับ
งูบักอ่างใหญ่นอนเฝ้าอยู่
โอ
แต่ว่าบ่เฮ็ดหยังด้อกเพราะผู้เฒ่าว่าใส่สูทขาวมีหนวดเพิ่นบ่ว่าบ่อันงูบักอ่างใหญ่ตัวนี้บ่เฮ็ดหยังเด้อ
ครับ
แต่ว่างูบักอ่าง คืนก่อนๆว่าหั่นก็ฝันว่าเห็นงูเหลือมนอนขด งูเหลือมนอนขดไปเอาไม้แงงเด้ก็บ่ติ
นอนขดอยู่หม้องกกไม้ใหญ่นั่น
อันบ่อยู่หลังโบสถ์
อยู่หลังโบสถ์โอ้หลัง
หม่องเคยไปพ้อ
ครับ
บาดมื้อคืนวานเนี่ยฝันว่างูบักอ่างเฝ้าสมบัติยกคอโผล่อยู่ ขดเครื่องตัว
ครับ
แต่ผู้เฒ่าว่าผู้เฒ่าอยู่นำกันนั่น เพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก
ครับ
งูตัวนี้บ่เฮ็ดหยัง
มาเฝ้าสมบัติซื่อๆ
เฝ้าสมบัติซื่อๆคันงูตัวนี้ปล่อยจังสิได้ว่าซั่น
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นเขาเจ้ามาลงเขาเจ้าก็ว่ามีงูนี่มีงูใหญ่เนาะ
ครับ
ช่วงเขาเจ้ามาลงทรง
แต่ว่างูเหลือมนี่ เฝ้าอยู่หม้องที่พระอาจารย์ไปอุ้มพระพุทธรูปมาแม่นบ่ในฝัน
แม่นแม่นแม่นงูเหลือมใหญ่เห็นว่าตัวจริงอยู่หั่น
หม้องหันงูเหลือม บ่
เห็นว่าตัวแท้มันตะกี้แต่มันฮุกๆอยู่พุ่นน่ะ ก็มันยังหมาก็ยังไปไล่มันหยอกกันกับหมาอันเด้ข่อยว่าสู่ฟังว่ามันหยอกกันกับหมา
งูเหลือมใหญ่น่ะ
บาดนี้ พระเลยเอาไม้ไปแทงไปทางมันหมู่หามก็บ่ฟังหั่นเด้
ครับ
บาดหมู่หามก็บ่ฟังเอาไม้ไปทางทั่วทั่วยามมื้อคืนก็ อยู่บ่ได้ล่ะก็โทรมาเอารถแต่ตี
อื
3ตี4 พุ่นโทรไปเอารถอยู่บ้านมาหับ
ม งูเหลือมใหญ่มาหยอกกันกับหมาบัดนี้พระผู้เพิ่นอยู่
มันที่มันขึ้นไปเทิงก่อไผ่แล้วเครื่องตัว
ครับงูเหลือมใหญ่น่ะ
มันละย้อนหัวลงมาที่แรกผมว่ามันต่อไผ่สมัยตะกี้
ครับ ครับ
มันว่ามันต่อไผ่หยอกกัน <laughs> หยอกหมามันได้ยางไอ้เบิ่ง
อืม
ได้เห็นหมดนี่ล่ะไม่ออกมาวัดผมได้เอิ้นไอ้เบิ่งหมดนี่ล่ะ
งูเหลือมใหญ่ตัวนั้นน่ะ
แม่นพระก็เห็นงูเหลือมใหญ่ตอนยังตัวแท้งูเหลือมใหญ่ตอนนั้นแต่ว่าเดี๋ยว้นี้เพิ่นสิจักสิไปไสเท่านั้นน่ะ
เอ๊ะ โอ
เพราะมันเปลี่ยนเนาะ
แต่ว่าคือในฝันหันเพิ่นว่างูเหลือมใหญ่นั่นเฝ้าสมบัติอยู่หลังโบสถ์
หลังโบสถ์งูบักอ่างอยู่ทางใต้
หลังโบสถ์ งูบักอ่างนี่ อยู่ถัดไปอีกอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ที่เป็นต้นตะเคียน
ต้นไม้ใหญ่อยู่ฝั่งห้านทางนี้
ครับมองหันก็เป็นเงินทอง
มันมีสองห้านเด้
กองเงินกองทอง
ห้านหนึ่งอยู่ทางนั้นเป็นห้านงูบักอ่างกันเนาะเขาเจ้าที่เขาเจ้ามาลงส่ง
ครับ
ฝั่งทางนี้มันเป็นฝั่งทางหน้าเขานี่เป็นยากับปูอยู่
ครับ
นั่นล่ะมองสุดยากับปูอยู่นั่นมันงูบักอ่างอยู่หัน
ครับ เอ้าแล้ววันนี้บัดนี้ถ้าเพิ่นบอกว่า ยังบ่ทันถึงเวลานี่เป็นไปได้บ่ครับอาจารย์เพราะว่ามันยังบ่ทันฮอดวันที่1แหมมันเพิ่งจะวันที่ 28 28
จักแล้วเพิ่นก็สิให้วันเป็นจังไดเพิ่นก็สิว่าก็ความฝันก็คือความฝันเนาะ
ครับ
เพิ่นอาจจะให้วันที่1นี่เด้อ
เพราะว่าเพิ่นว่ายังบ่ถึงเวลารออีกจักหน่อยก็จักหน่อยมันก็อีก4มื้อ ข้างหน้าตัว
เพิ่นว่าท่านได้ถึงเวลาได้อีกจักหน่อยแต่ว่าคันอยู่ในโบสถ์เพิ่นได้ไปอุ้มมาอยู่หน้าอยู่หลังโบสถ์ว่าถ้า ลงไปกรุงเทพเพิ่นได้ใส่ยามมาพร้อมอยู่พระพุทธรูปทองคำ
เอ้าอาจารย์จำได้บ่ ฝันเห็นพระพุทธรูปอาจารย์ฝันสองมื้อเด้
ฝันสองมื้อบ่
สองมื้อรอบมื้อที่แรกไปเบิ่งซื่อๆแม่นโอ้ยเบิ่งเนี่ยผู้ฝันจำบ่ได้แต่ว่า
มื้อที่แรกก็เบิ่งโอ้ยแม่น โอ้ย
ผู้มาสัมภาษณ์จำได้บัดนี้
คืนแรกกันฝันเพิ่นว่าให้ไปเบิ่ง
แม่น
บาดนี้ฝนตกฝนห้ำ
นี่คือกันเลยนี่ล่ะ ครับ
บาดนี้คืนที่สองมาได้แต่งขันหาไปม่วนเพิ่นมาอยู่นำ
แม่น
ค่ะ
มื้อนั้นมันเข้า2หยังก็เข้า012คือเข้าตัวใดก็
012 ค่ะ
กับ 92บ่
บ่
เก้าบ่ 92เขาเจ้าตีเอาทาง YouTube ดิเขาเจ้าถือหลายเขาเจ้าได้หลายอยู่
เดี๋ยว แม่นบ่ เดี๋ยวเด้อ งวดนั้นเข้าตัวใดเนาะผมก็จำบ่ได้บ่แม่นเข้าตัว20บ่หึ
ค่ะ
สิแม่นน่ะ
02บ่หึ
02กับ92คือ29
0น่าจะเข้าตัว02ตอนงวดที่อุ้มพระพุทธรูปมาน่ะเข้า 02
แต่ว่าก็มีญาติโยมเพิ่นได้นำหลายอยู่ดิว่านั่นเขาเจ้าตีเอาความฝันนะ
ครับ ครับ
92
งวดที่ถูก012หั่นปู่ฤาษีบุญมีมาให้
มาบอก
เพิ่นมาบอกว่าให้จุดธูปอยู่ตรงไอ้รูปปั้นเพิ่นนี่รูปบูชาเพิ่นนี่
แม่นที่จุดธูป
ก็พอมาจุดปุ๊บก็ได้โลดเด้012มันบ่สั่น
แม่น ก็มีแนวสิฟังอยู่เทียบเบิ่งเนาะ
ครับ
บัดถ้าเพิ่นมาต่างประเทศมื้อแลงเนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่นนี่สิเว้าสู่ฟังว่า มื้อวานนี่พาเฮาก็ไปลงปู่1 2 3บาดนี้เลขสีก็1 2 3โอ้ก็คือคนฮอกันเป๊ะนั่นน่ะอันนี้เว้าเทียบไปเบิ่งเนาะเว้าเทียบไปเบิ่งซื่อๆฟัง
อ๋อ 123 แต่อาจารย์
สำหรับเลข
ครับ
ที่เสี่ยงเบิ่งคืนมันก็มีเลขชุดเก่านี่แหละได้เขียนได้บ่
เมื่อคืนนี่เสียงเลขอยู่แม่นบ่
อาจารย์เสียงตัวใส่
ก็ซ้ำว่าบ่เสี่ยงกันเลขที่เข้าชุดนี้ให้ฝันว่าได้เห็นอันนั้นเห็นอันนี้จังซี่นะให้ฝันว่าได้เห็นแน่
โอ้ ครับ ครับเอาตัวนี้ก็ได้ครับอาจารย์ นี่ครับ
นี่ก็เป็นจุด
กะ เดี๋ยวเด้อ ตึ๊บ เอาลงข้างล่างก็ได้เอา
ลืมว่าอุทัยเทวีเลขล่างว่า45เด้อ69
เดี๋ยวเห็น
6 6 7บ่ เลขในทีวีผมบ่ได้เขียนใส่นี้
บ่เป็นหยังอาจารย์เพราะว่าปกติแล้วตัวเลขนี่มันเข้าตัวเลขความฝันครับ
แม่นบ่
แม่นนี่นะฝันจังซี่เข้าตัวเลขความฝันทุกงวดเข้าตัวเลขความฝันซึ่งตัวเลขความฝันของอาจารย์ก็คือ2507เนาะ
แม่น
ที่ ป้าสะใภ้เนาะป้าพี่สะใภ้เนาะที่เพิ่นมาบอกว่า
แม่น ครับเพิ่นมาบอก
เลขก็คืออยู่ตัวเลขวันพ.ศ.เกิดเล่าแม่นบ่ครับ
พ.ศ.เกิด
กับอายุ
แม่น เออ ครับอายุ
ครับ ก็ถือว่าฝันดีครับอาจารย์ครับ
ฝันดีบ่โอ้เพิ่นมา
แม่นฝันดีได้นี่
งวดโอ้ยก็ลืมเนาะลืมความฝันเจ้าของคืนแรกกันเพิ่นมาพาไปเบิ่งพระพุทธรูปทองคำ
แม่นพระพุทธรูปขึ้นแรก
กับพระพุทธรูปเงิน
พาไปเบิ่งซื่อๆ
คืนที่สองตั้งแต่ขันหาไปอุ้มเอา
ครับ
แม่นบ่แน่เด้อันผีจะขึ้นนี่
อีก 3-4 คืนผุนดิ
บัดหน้าเพิ่นบอกไปขนมาไว้เนาะ
อาจารย์ก็แต่งขันหาไปขนมาไว้
<laughs>
คันเป็นตะบกถ้าเป็นตะขนมาไว้ก็โทรตามผม
เออ เออเป็นตาเออ
ครับผมจะมาขนซอย
แม่นเป็นตาอันเป็นตานั่นก็ไอ้เนาะบ่เป็นหยัง
ครับ ครับผม
เออพิจารณาเบิ่งให้ดีๆก่อนสิลงทุนเนาะ
ครับผม
อย่ามาโจมให้ผู้ฝันนำก้นบ่ <laughs> พิจารณา
คือ แล้วล่ะนี่เลขความฝันของพระอาจารย์เนาะ2507ก็คือพ.ศ.
แม่นเพิ่นน่ะเออ เออ
เกิดของ
แม่น
พี่สะใภ้เพิ่น
แต่ว่าเพิ่นมาเน้นให้อัน4 5ล้าง
ครับ
เพิ่นมาบอกให้ว่าเน้นให้4 5ล้างเลข3ตัวนั่น
ครับ
ให้จับให้สับกันเอาเพิ่นว่าจั่งซี้แหม เออ
เลขสามตัวนั่นให้ซับเอาอยู่ในพ.ศ.เกิด
แม่นเออ
ครับ ซึ่งน่าจะเป็นเลขบนตัวนั้นเพราะว่ามี3 ตัว
แม่นแม่นแม่น
ครับส่วนเลขล่างหันเพิ่นเน้นที่4 5เลย
เพิ่นเน้นที่4 5เออ
ครับ อยู่คิงนิ่งเลยบาทนี้
เนี่ยอยู่คิงนิ่งเลยบาดนี้ <laughs> อืม
นี่ล่ะรอลุ้นว่าก่อนที่หวยก่อนวันที่1เนี่ย
เออ
สิได้ไป ขนเงินขนเอาเงินเอาทองบ่
แม่นแม่นแม่น
ผมว่าเป็นตาได้ไปขนอยู่ดอกอย่างพระพุทธรูปก็ยังได้ไปเอาในงวดนั้นเลยเด้
<laughs> เออแม่นพระพุทธรูปก็ได้ไปเอาในงวดนั้นเลยเนาะ
ครับ ครับผม
อืม
เอาก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับผมเป็นความฝันที่ถือว่า
แม่น
โอ้น่าสนใจเนาะของพระรวยเนาะ
แม่นค่ะ
แม่น
นั่งอมยิ้มอยู่บ่ปากบ่เว้า
อ้าวก็คนมีโชคเว้าก่อนแล้วเนาะ
<laughs> เออ
เอาก็ลองพิจารณาครับผม
เออ
2507นี่แหละครับใน4 ตัวนี้จับเอาครับผมส่วนเลขล่างเน้นไปที่45ครับผม
เออ ถ้าได้ถ้าสีสลาซอยกันเนาะ
ครับ
อืม
เอากระสันกาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
อาสาธุสาธ
ขอบคุณคร
สาธุค่
ั บ
เออ
ะ